เรื่องของ Forex ทรี ดี
Forex ทรี ดี ค่ะ ใช
Forex ทรี ดีอ่าหลายคนได้ติดตามข่าวนี้นะ
่
ไม่ใช่แค่แบบในวงการบันเทิงนะ
อืม ค่ะ
คือในเรื่องราวของการระดมทุน แล้วก็แบบมีการแชร์ลูกโซ่ต่างๆลักษณะเหมือนหลอกลวงให้ลงทุน
อืม ใช่ค่ะ อืม
ทีนี้เนี่ยมีดาราหลายท่านเลยที่ถูกไปเอี่ยวในเรื่องนี้
คุณพิงกี้
คุณพิงกี้สาวิกาก็คือโดนไปเต็มๆเลยนะคะ
อืม ใช
แล้วก็มีคนหนึ่งที่มีกระแสข่าวมาว่า
่
เฮ้ย อาจจะมีการเอี่ยวกับ Forex ทรี ดี ด้วย
โอ๊ย ใครอะ
สาวใบเตยกับดีเจแมนไง
อุ๊ย ตายแล้ว จริงเหรอ
ใช่หลายคนน่ะมีกระแสข่าวเลยนะว่า เฮ้ยถูกจับไปแล้วหรือเปล่าอะไรต่างๆ
อืม นั่นสิ จับไปหรือยัง
ล่าสุดนะคะ สาวใบเตยกับดีเจแมนมีการออกมายืนยันแล้วนะ บอกว่าไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรใดๆกับคดีแชร์นี้
ค่ะ
ทั้งนี้มีไลฟ์ด้วยนะ ออกมาคือทั้งสองคนออกมาไลฟ์ชี้แจงเรื่องนี้นะ
อ้อ
เรามีไลฟ์บางช่วงบางตอนให้ดู ว่าทั้งสองคนเนี่ยออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะ
ก่อนเลยนะวันนี้ว่าแม่ใบกับพ่อแมนไม่ได้โดนรวบ ไม่ได้โดนจับ
อืม
ไม่ได้โดนอะไรเลยนะคะ
อืม
และตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการสั่งฟ้องใด ๆ มาถึงเราสองคน จะมีการเอ่อเรียกสอบสวนเพิ่ม
อืม
ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจาก สิบสี่ คนที่ list รายชื่อนะคะจากจากทาง ดี เอส ไอ แล้วก็ทางอัยการเพิ่มขึ้นมา
อืม ครับ
อ่ะแล้วในส่วนของพี่แมน
ส่วนของพ่อนะครับก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูข่าวก็จะบอกอีกวันนี้นะฮะรูปถ่ายกับ ซี อี โอ คนนั้นมีนะครับในฐานะเพื่อนที่เข้ามารู้จักกันรายละเอียดน่ะเราบอกทั้ง ดี เอส ไอ แล้วก็บอกทั้งคุณผู้ชมที่ต้องการรู้ไปหลายรายการมากเมื่อสองปีที่แล้วก็คือในฐานะคนที่รู้จักนะครับผมนอกนั้นเนี่ยเป็นคนลงทุนเองด้วยนะครับผมแต่อาจจะมีภาพนะครับต่างๆเราอธิบายได้หมดทุกภาพนะครับที่เกิดขึ้นบนโซเชียลนะครับ
อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ
อืม ค่ะ
เรียกว่าทั้งสองคนเนี่ยออกมาไลฟ์ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ผ่าน อินสตาแกรม ยืนยันนะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้โดนรวบ ไม่ได้ถูกสั่งฟ้องตามข่าวอะไรอย่างใด
อืม
ไม่งั้นจะมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะคะ
ค่ะ นั่นสิ
อ่ะยืนยันความบริสุทธิ์เลยนะ มีข้อมูลหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรทุกอย่าง
อืม
สาวใบเตยบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ไม่ได้ลงทุน
ค่ะ
ไม่ได้เป็นผู้ลงทุน ไม่ได้เป็นแม่ขาย ไม่ได้เชิญชวน แล้วก็ไม่ได้มีชื่ออยู่ในบริษัท Forex ทรี ดี ด้วย
อืม
อ่ะทีนี้หลายคนบอกว่าอ่ะสาวใบเตยอาจจะไม่เกี่ยวละ
ใช่ แล้วดีเจแมนล่ะ
เออแล้วด้านดีเจแมนล่ะดีเจแมนเนี่ยก็บอกว่ามันมีรูปถ่ายออกมาใช่ไหม
อืม ใช
รูปถ่ายกับ
่
ซี อี โอ
อืม
ทีนี้เนี่ยหลายคนก็แบบว่าเฮ้ยอย่างนี้เกี่ยวแน่ๆเลย
โอ้ดูมันเหมือนประชุมประชุมกันน่ะคุณ
ใช่ ก็ทีนี้เนี่ยทางดีเจแมนเนี่ยก็ออกมาว่าออกมาบอกนะคะว่าเป็นในฐานะคนรู้จักเท่านั้น
อาแค่รู้จักอืม
ใช่ ซึ่งภาพต่างๆเนี่ยออกมาเมื่อ สอง ปีก่อน ได้อธิบายให้
อืม
ดี เอส ไอ เนี่ยไปหมดเรียบร้อยแล้วรูปเมื่อกี้เลยนะคะ
ค่ะนี่เลยอืม
ทีนี้เนี่ยเรื่องสินสอด ดี เอส ไอ ก็ตรวจสอบด้วย ถ้ามีเรื่องเอี่ยวจริงๆ คงไม่ได้มานั่งถึงตรงนี้ ก็คืออาจจะคนโดนรวบไปแล้วอะไรอย่างนี้นะ
อืม นั่นน่ะสิ ถ้าเกิด เอี่ยวจริงๆก็น่าจะโดนจับไปแล้วอืม
ใช่ อันนี้คือดีเจแมนบอกแบบนี้ทางนี้เธอบอกว่าทั้งสองคนบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าทำให้ทั้งสองคนเนี่ยเสียหายและหลายคนก็มีความเคลือบแคลงสงสัย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันส่งผลต่อหน้าที่การงานในอนาคต
อืม อ๋อก็นิดนึงเนาะอืม
ใช่ถ้าสมมติมีการจ้างงานขึ้นมาแล้วดันเกิดอ่ะสมมตินะ เกิดเอี่ยวขึ้นจริงๆก็
อ่า เกิดเกิดมีเอี่ยวอย่างเงี้ยแล้วจ้างงานไปเขาเอ๊ะ โอ้ คุณจ้างคน
คนผิด
คนผิดมาเหรออืม
ใช่ก็เลยเหมือนกับว่าทั้งคู่ก็เลยหวั่นๆนิดๆ มีความกังวลในหน้าที่การงานนิดหน่อยแต่ก็ยังยืนยันนั่งยันนอนยันทุกอย่างว่า
ค่ะ อืม ยืนยันนั่งยันนอนยันเลยเลยทีเดียว
เออ ว่าไม่เกี่ยวแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ทั้งนี้ผู้จัดละครแล้วก็เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเนี่ยก็ยังมีการออกมาแสดงความห่วงใยนะสำหรับทั้งสองคน
อืม
ทั้งสองคนก็ยืนยันว่าไม่ได้เชิญชวนคน
ค่ะ
ไม่มีชื่ออยู่ในบริษัทเลย ยินดีด้วยนะนำหลักฐานเส้นทางการเงินไปตรวจสอบเลยว่าเงินเนี่ยได้มาได้ยังไงถ้าต้องการความช่วยเหลืออะไรเราก็จะช่วยด้วย
อืม